สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ผมก็อยากจะมารีวิวกระเป๋าให้ฟังนะครับ กระเป๋าทั้งสองใบนะครับ ที่ผมตอนนี้เนี่ยเตรียมว่าจะเอาไปใช้ในการ ท่องเที่ยวนะครับ ฝั่งนี้เนี่ยเป็นกระเป๋าที่ผมใช้มาตั้งแต่เดือนมกรากุมภานะครับ ชื่อยี่ห้อเขาเขียน ATB นะครับ Made in Thailand ได้มาจากร้าน ดับเบิลยู เอส ดับเบิลยู บ้านโป่งนะครับ ส่วนใบนี้นะครับได้มาจากใน Facebook ยี่ห้อดินแปดแปดนะครับเขาก็เขียนยี่ห้อของเขาว่าเป็นแปดแปดนะครับโลโก้ ทีนี้ อยากจะ รีวิวให้ฟังเป็นแนวทางนะครับ อันนี้เนี่ยมันจะเป็นไซส์ที่เรียกว่าก็ถือว่าไซส์ไม่ใหญ่มากนะครับ อ่าแต่ก็ไม่ได้ใช่ไม่ใช่ไซส์เล็กสุดกระเป๋าใบนี้กันน้ำได้แน่นอน อันนี้มีฝากระเป๋านะครับ แล้วก็มีชั้นตรงนี้อีกชั้นหนึ่ง อ่าส่วนอันนี้นะครับไม่มีฝานะครับ ก็คือตัวนี้เลยห่อเป็นกระเป๋าเลยนะครับ ทีนี้อ่าเริ่มต้นไงดูด้านในก่อนดีกว่า ด้านในนะครับ ถ้าเป็น ATB นะครับ ด้านในเป็นสีดำ อืม นะครับผม ส่วนใบนี้นะครับ ดินแปดแปด ด้านในเป็นสีน้ำเงินนะครับ อ่า ต่อไป ก็ถ้าพูดถึงเนี่ย ตัวนี้เนี่ยจะมีช่องหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ อันนี้มีหนึ่ง สอง สาม สามช่องนะครับ โอเค ฝั่งนี้มี อ่า นะครับ ต่อไปนะครับ ก็ ในส่วนของสายคล้องนะครับ ทั้งคู่เนี่ย สายคล้องจะเป็นสายคล้องแบบหกอันทั้งคู่เลยนะครับ สามารถเลือกปรับให้เข้ากับรถแต่ละคันได้นะ อ่า ทีนี้ อยากให้ดูนะครับ ตรงนี้ อันนี้คือสายของ ATB นะครับ สังเกตนะครับ เอ่อ หัว กับรูเนี่ย จะอยู่ในระยะห่างที่ใช้ได้จริงนะ ให้ดูตรงนี้นะครับ มีสี่รูก็มีสี่รูเหมือนเดิมนะครับ อ่า ส่วนของสายของดินแปดแปดนะครับ ก็ จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่า มีสี่รูเหมือนกัน แต่ว่าเวลาคล้องไปแล้วนะครับ เหลือสามรู ซึ่งอาจจะใช้ได้แค่รูนี้รูเดียวนะครับ เวลาคล้องไปในกระเป๋า หรืออาจจะต้องไปเจาะรูเพิ่ม อ่า นะครับ ต่อไปนะครับ ส่วนของก้นกระเป๋า อ่ะ ก้นกระเป๋านะครับ อันนี้ จะเป็น ใบเก่าที่ผมใช้นะ อาจจะเล็กกว่าแต่ว่า สังเกตนะครับ อันนี้คือผมบีบนะ ผมไม่ได้อวยใคร ไม่ได้แบบว่า เปรียบเทียบแบบ ที่จะทำร้ายร้านค้านะครับ อ่ะ อันนี้นะครับ ผม จับให้ดูครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่ผมชอบกระเป๋าแคนวาสคือมันจะมีโครงหนาๆอยู่ข้างล่างนะครับ แข็งแรงนี่ผมบีบเนี่ย ผมบีบนี่คือแบบออกแรงนะครับ ส่วนอันนี้นะครับ เอ่อ ก็ตามที่เห็นนะครับ อืม ก็ไม่รู้ยังไงครับ ตรงนี้เนี่ย เอ่อ เห็นเพื่อนบางท่านบอกว่ามันมีส่วนที่เกี่ยวกับการกันน้ำนะครับ ตอนนี้ผมก็อยากจะให้ทุกคนลองพิจารณาดูนะครับว่า อยากจะซื้อ ยี่ห้อไหนดี ตอนนี้ผมก็ย้ายตำแหน่งที่ผมถ่ายคลิปนะครับ เพราะว่าขึ้นมาชั่งกิโลนะครับ น้ำหนักที่วัดได้นะครับ อันนี้เนี่ยใบนี้ใบเล็กกว่า แต่ว่าน้ำหนักอยู่ที่ สองกิโลนะครับ ส่วนใบนี้เนี่ยใหญ่กว่า น้ำหนักอยู่ที่ สองจุดสาม นะ อืม ก็ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ ลองพิจารณาดูครับ ชอบแบบไหน หรือสนใจแบบไหนก็ลองติดตามตามที่เห็นได้เลยนะครับ